ในคลิปวิดีโอนี้ครับ เตรียมพร้อมก่อนอัปเดตวาเลนไทน์อีเวนต์ครับผมมาช้าดีกว่าไม่มานะครับ เพื่อนๆบ้านเราวันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับ แต่บ้านของผู้พัฒนาวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นวันพรุ่งนี้นะครับเพื่อนๆเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็จะเป็นอัปเดตวันวาเลนไทน์เกือบไม่ทันเหมือนกันนะผู้พัฒนาก็ทำงานกันหามรุ่งหามค่ำเลยนะครับผมคุณอีวานเนี่ยเพิ่งนอนหลับไปเมื่อเช้านี้เองนะครับเพื่อนๆเรามาดูกันก่อนนะครับว่าอัปเดตนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมไม่ใช่อัปเดตใหญ่นะครับเพื่อนๆแต่ว่ามี unit เข้ามาใหม่นะครับเริ่มจาก unit ตัวแรกก่อนเลย นั่นก็คือ Love Heart Speakerman นะครับสำหรับ unit ตัวนี้นะครับผมจะเป็น unit ที่คล้ายกันกับ Love Speakerman นะครับผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับผมอ่ายังมีอยู่นะครับเพื่อนๆก็จะเหมือนกับเจ้า Love Speakerman ที่เป็นระดับ rare นะครับแต่ว่าความสามารถของเขาเนี่ยจะโหดกว่าเยอะเลยเนื่องจากว่าเป็น unit อีเวนต์นั่นเองนะครับ Cupid Camerawoman ครับไปต่อกันแบบรัวๆเลยนะครับสำหรับ unit ตัวที่สองนะครับเพื่อนๆจะเป็นระดับ Legendary จะมีมาทั้งหมด สี่ ตัวที่ถูกอัปเดตเข้ามาในอีเวนต์วาเลนไทน์นี้นะครับเพื่อนๆ unit ตัวนี้น่าสนใจยังไงครับการโจมตีของเขาอันเนี้ยน่าสนใจมากๆครับเพื่อนๆเนื่องจากว่าผู้พัฒนาได้บอกเอาไว้นะครับว่าการโจมตีของเขาจะเป็นการโจมตีรูปแบบใหม่นะครับ unit ทุกตัวที่อยู่ใน Toilet Tower Defense ณ ปัจจุบันวันที่ผมลงคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมีอยู่ สาม ประเภทหลักๆ คือ หนึ่ง ครับ ประเภทโจมตีเดี่ยว สอง เอ โอ อี สาม แบบ splash จะมีแค่นี้นะครับสำหรับตัวทำ damage นะ แต่ว่า unit ตัวนี้เพื่อนๆ ผู้พัฒนาบอกเอาไว้ว่าจะเป็นการโจมตีเป็นเส้นตรงนะครับทะลุ toilet ตัวแรกไปถึงตัวสุดท้ายนะครับผมมันจะคล้ายๆกับตีเดี่ยวนะครับเพื่อนๆผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเห็นภาพกันหรือเปล่าผมทำกราฟิกให้ดูนะครับจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับในกรณีที่มี toilet ซ้อนกันหลายๆตัวอันนี้เราจะเห็นภาพได้ชัดเจนนะครับก็โจมตีตั้งแต่ตัวแรกไปจนถึงตัวสุดท้ายในส่วนของตรงนี้แต่ว่าจะตีได้เฉพาะเส้นตรงอย่างเดียวเท่านั้นถ้าเราวางตำแหน่งที่ดีนะครับก็จะทำ damage ได้เป็นอย่างมากและเป็นประโยชน์ให้กับทีมของเราอย่างมหาศาลเลยในส่วนของ Cupid Camerawoman นะครับ unit ตัวที่สามนะครับผมผู้พัฒนาไม่ได้เปิดเผยข้อมูลให้เราดูมากนักเนื่องจากว่ายังปั้นโมเดลไม่เสร็จนะครับแต่ผมคิดว่าตอนที่ผมลงคลิปวิดีโอนี้ผู้พัฒนาน่าจะสร้างเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆผู้พัฒนาบอกเพียงแต่ว่าเป็นระดับ Mythic นะครับผมหรือที่เราเรียกกันว่า Mythical เนี่ยเพื่อนๆ Mythic เป็นชื่อย่อนะครับและเมื่อกี้นี้ครับผมได้พูดถึง Cupid Camerawoman ไปลืมพูดอีกหนึ่งอย่างขอเพิ่มนิดนึงสำหรับ Cupid Camerawoman นะครับการโจมตีของเขาจะเป็นการยิงลูกศรออกไปนะครับและลูกศรนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ระดับทุกๆครั้งที่เราอัปเกรดแอนิเมชันการโจมตีรวมไปถึงเอฟเฟกต์ในการโจมตีก็จะเปลี่ยนไปตามการอัปเกรดด้วยนะครับความสามารถของเขาก็เปลี่ยนไปตามนะครับผมกลับมาต่อกันกับ unit ตัวที่สามที่เป็นระดับ Mythic นะครับเพื่อนๆระดับ Mythic นี้ผู้พัฒนาบอกว่าความสามารถของเขาเนี่ยมันเจ๋งมากๆนะครับเอาอีกแล้วครับผมเจ๋งมากๆ เจ๋งขนาดไหนอันนี้ไม่รู้เรามาติดตามรออัปเดตจริงกันดีกว่านะครับเพื่อนๆรวมไปถึง unit ตัวที่สี่ด้วยนะครับผู้พัฒนาไม่ได้พูดถึงเลยสำหรับ unit ตัวที่สี่นี้นะครับผมแต่ว่าผู้พัฒนาเขามีไอเดียเรียบร้อยแล้วแหละเหลือแค่ต้องสร้างให้เสร็จเท่านั้นเองนะครับผมเพื่อนๆน่าจะเป็นระดับ godly นะสำหรับ unit ตัวที่สี่นะครับเพราะผู้พัฒนาพูดถึง Titan Present Man นะครับผมที่เป็นระดับ godly นะครับเพื่อนๆ Titan Present Man ตัวนี้ถูกอัปเดตเข้ามาในอีเวนต์คริสต์มาสนะครับและเป็นระดับ godly แต่มันคือ godly ที่มีความผิดพลาดนะครับถ้าเราดูจำนวนการออกจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าหนึ่งล้านกว่านะครับผมซึ่งมันเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น unit ประเภทไหนก็แล้วแต่นะครับผมโดยเฉพาะระดับ Legendary ขึ้นไปจำนวนการออกหนึ่งล้านเนี่ยโอ้โหมันเยอะเกินนะครับและนี่เป็น godly เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับ godly เก่าอย่าง Upgrade Titan Cinema Man ที่มีจำนวนการออก สองแสนเจ็ดหมื่น กว่านะครับผมจำนวนการออกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะยังสามารถสุ่มหาได้ครับแต่ก็ไม่ได้ออกง่ายเหมือนกับ Titan Present Man นะครับผมอันนี้คือความผิดพลาดของผู้พัฒนานะครับเราก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าสี่ unit ที่ถูกอัปเดตเข้ามานี้อัตราการออกจะอยู่ที่เท่าไหร่จะอยู่ในกล่อง Exclusive หมดเลยนะครับเพื่อนๆส่วนกล่องเนี่ยถามว่าหาจากไหนนะครับก็หาจากการเล่นปกติเลยนะครับผมมันจะมีสองแบบหนึ่งครับเราเล่นโหมดต่างๆ Easy Medium Hard Nightmare หรือจะเป็น Endless ก็ตามนะครับผมเราก็จะได้รับ Valentine Coin นะครับและนำ Valentine Coin ตรงนี้ไปแลกเป็นกล่องอีกทีหนึ่งนะครับผมก็จะไปแลกในช็อปอีเวนต์นะครับเพื่อนๆกับสองนะครับเราเล่นแล้วได้ Valentine Coin มาด้วยและได้กล่องมาด้วยนะครับผมซึ่งไม่แน่ใจนะฮะในส่วนของตรงนี้ผมไม่สามารถพูดได้แน่ชัดนะครับผมว่าเราเล่นเนี่ยเราจะได้เฉพาะ Valentine Coin อย่างเดียวหรือเปล่านะครับผมหรือว่าเราเล่นผ่านด่านแล้วเราถึงจะได้กล่องมาด้วยพร้อมกับ Valentine Coin แบบนี้นะครับเราก็ต้องรอดูผู้พัฒนาเขาอัปเดตจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ผู้พัฒนาเขาบอกแล้วว่าจะไม่มีบัตรผ่านกิจกรรมหรือว่า game pass นะครับจะไม่เหมือนกับอีเวนต์คริสต์มาสนะเพื่อนๆถ้าใครเล่นอีเวนต์คริสต์มาสนะครับผมให้ทราบไว้เลยว่าจะไม่เหมือนกับอีเวนต์คริสต์มาสแต่จะเหมือนกับอีเวนต์ Turkey Town แทนนะครับคิดว่าน่าจะเป็นรูปแบบแบบนั้นมากกว่าเนาะจะเหมือนกับอีเวนต์ Turkey Town กับอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับผมมาลุ้นกันครับถ้าใครได้ Valentine Coin เยอะๆนะครับไม่อยากแลกกล่องเพื่อนๆจะแลกเป็นน้ำยาก็ได้นะครับผมเพราะว่าน้ำยาเนี่ยมันก็คุ้มเหมือนกันนะผมแลกมาเยอะอยู่นะดูดิเห็นไหมครับสามสิบสี่ขวดกับสิบเจ็ดขวดเนี่ยแลกดองไว้นะครับผมมีไว้แล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับเพื่อนๆถัดมาเป็นเรื่องของล็อบบี้นะครับล็อบบี้ก็จะมีการเปลี่ยนใหม่ด้วยแต่ยังไม่ใช่อัปเดตนี้นะครับปัจจุบันยังคงมีหิมะอยู่หลายคนก็คงสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงมีหิมะอยู่มันผ่านฤดูหนาวมาต้องนานแล้วนะครับผมสำหรับบ้านเราอ่ะใช่ครับแต่ว่าบ้านเขาไม่ใช่นะครับเพื่อนๆล็อบบี้จะเปลี่ยนใหม่ในวันที่สิบเก้ามีนาคมนะครับจะเป็นวันสิ้นสุด Winter is Coming ของบ้านเขาพอดีนะครับผมส่วนบ้านเราน่าจะไป Raining Season แล้วนะครับผมฝนตกกันแบบรัวๆนะผมคิดว่าสิบเก้ามีนาเนี่ยเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะครับมาติดตามลุ้นอัปเดตนี้ไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆ
주 おとといのしんちゃんの。